สวัสดีค่ะนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามทุกๆคนนะคะสำหรับชั่วโมงนี้นะคะเรากลับมาพบกับคุณครูประยูรคำนวณใสอีกเช่นเคยนะคะในรายวิชาประวัติศาสตร์ค่ะ นะคะเราก็จะมาเรียนรู้กันเกี่ยวกับเรื่องขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมของชุมชนนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนสามารถบอกเล่าเกี่ยวกับขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมของชุมชนได้นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะเรามาดูความหมายของประเพณี ประเพณีหมายถึงสิ่งที่นิยมถือปฏิบัติสืบต่อกันมาจนเป็นแบบแผนขนบธรรมเนียมหรือจารีตนิยม ความหมายของวัฒนธรรมนะคะวัฒนธรรมหมายถึงสิ่งที่ทำให้เจริญงอกงามแก่หมู่คณะเป็นแบบแผน หรือวิถีชีวิตของสังคมที่มีมายาวนานมีการปรับปรุงและสืบทอดให้เหมาะสมกับยุคสมัยได้แก่ภาษาการแต่งกาย การทำความเคารพ ความคิดและความเชื่อนะคะ ปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการเกิดขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมของชุมชนนะคะเกิดได้จากสองปัจจัยนะคะคือปัจจัยทางภูมิศาสตร์และปัจจัยทางสังคมค่ะ ปัจจัยทางภูมิศาสตร์นะคะ เกิดขึ้นจากสิ่งแวดล้อม ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะส่วนปัจจัยทางสังคมเกิดขึ้นจาก มนุษย์ได้สร้างสรรค์สิ่งแวดล้อมขึ้นนะคะ ปัจจัยทางภูมิศาสตร์นะคะก่อให้เกิดขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมนะคะ เช่นการลอยกระทงนะคะการลอยกระทงเป็นการขอขมาแม่น้ำคงคานะคะที่เราได้ใช้อุปโภคบริโภคค่ะ การบวชป่าประเพณีการบวชป่านะคะเป็นการอนุรักษ์ป่าไม้ ไม่ให้ถูก ตัดไม้ทำลายป่านะคะ การสร้างบ้านเรือนแพ เกิดจากภูมิปัญญาของชาวบ้านนะคะ เป็นการสร้างบ้านเรือนแพที่ไม่ให้เกิด น้ำท่วมบ้านเรือนได้นะคะ ปัจจัยทางสังคม ขนบธรรมเนียมนะคะก่อให้เกิดปัจจัยทางสังคมนะคะเกิด ขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมขึ้นนะคะการทำขวัญข้าว การทำขวัญข้าวนะคะก็คือ การรำลึกถึง พระแม่โพธิ์ศพนะคะ ผู้ ดูแลต้นข้าวในนานะคะ ผู้ที่ มีความเชื่อว่าพระแม่โพธิ์ศพนะคะดลบันดาลให้ข้าวในนามีความอุดมสมบูรณ์นะคะ การลงแขกเกี่ยวข้าวเป็นการสร้างความสามัคคีของคนในหมู่บ้านนะคะและแวกใกล้เคียงที่มีความสามัคคีลงแขกเกี่ยวข้าวช่วยกันจน สำเร็จนะคะ การแสดงความเคารพ การแสดงความเคารพนะคะเป็นการ แสดงถึงความเคารพซึ่งกันและกันให้เกียรติกันนะคะให้เกียรติผู้ใหญ่ให้เกียรติผู้อาวุโสค่ะ สาเหตุความแตกต่างของขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมนะคะ ปัจจัยทางภูมิศาสตร์นะคะก็ก่อให้เกิดประเพณีต่างๆนะคะที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นประเพณี ผีตาโขนนะคะของภาคอีสานประเพณี การ แห่ธงตุงของทางภาคใต้นะคะ ปัจจัยทางสังคมนะคะก็ก่อให้เกิดขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมที่แตกต่างกันไปนะคะไม่ว่าจะเป็นการรับประทานอาหาร ของภาคต่างๆนะคะอาหารภาคต่างๆก็จะ แตกต่างกันออกไปการแต่งกายนะคะการแต่งกายในแต่ละภาคก็จะแตกต่างกันออกไปเช่นกันนะคะอีกทั้งการสร้างบ้านเรือนนะคะก็ จะมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไป ตามภูมิศาสตร์ของแต่ละ พื้นที่นะคะ ความเหมือนของขนบธรรมเนียมประเพณี และวัฒนธรรมในแต่ละภาคนะคะความเหมือนกันนะคะของ ขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมในแต่ละภาคนะคะ อย่างแรกเลยนะคะก็จะเป็นการ ทำบุญตักบาตรนะคะในวันสำคัญต่างๆนะคะ การลอยกระทงนะคะเหมือนกันในทุกภาคเลยนะคะ ประเพณีสงกรานต์ค่ะประเพณีสงกรานต์ก็จะ ทำเหมือนกันเลยนะคะรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ค่ะทีนี้การ ไหว้นะคะขอขมารดน้ำดำหัวผู้ใหญ่นะคะ การแสดงความเคารพต่อผู้ใหญ่ค่ะ เรามาดูขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมของภาคเหนือบ้างนะคะ ทางภาคเหนือนะคะภูมิศาสตร์ก็จะเป็น ภูเขาสูงนะคะ การสร้างบ้านทรงไทยนะคะก็จะเป็น แบบหลังคากาแลนะคะ ประเพณีนะคะ ประเพณีของทางภาคเหนือก็จะมี การบวชลูกลูกแก้วนะคะ การบวชลูกแก้วก็คือการบรรพชาสามเณรนะคะ จะมีการแห่ รอบหมู่บ้านนะคะ แล้วก็นำ ลูกแก้วนั้นมาบวช กับพระอุปัชฌาย์นะคะ ประเพณีการแห่ตุงค่ะ เป็น แห่ตุงก็คือแห่ธงนะคะ เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับบรรพบุรุษนั่นเองนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะของประเพณีทางเหนือนะคะ ทางภาคเหนือ คือประเพณีการลอยโคมนะคะ หรือการลอยกระทงนะคะ การลอยโคมนะคะ เป็นการลอยกระทงแบบล้านนานะคะ อาหารทางภาคเหนือนะคะ ก็จะมีน้ำพริกหนุ่มนะคะ ไส้อั่ว แล้วก็มี ขนมจีนน้ำเงี้ยวนะคะ เรามาดูนะคะขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมของทางภาคใต้กันบ้างนะคะ ภูมิศาสตร์ทางภาคใต้นะคะ ก็จะเป็นที่ราบ ติดฝั่งทะเลนะคะ ก็จะมีการสร้างบ้านทรงไทยหลังคาหน้าจั่วนะคะ เสาไม้ตั้งอยู่บนคอนกรีตนะคะ ทั้งนี้นะคะ ประเพณีของภาคใต้นะคะ ได้แก่ การประเพณีการชักพระนะคะ ประเพณีการแห่ผ้าห่มนะคะ พระบรมเจดีย์นะคะ ทั้งนี้นะคะ ยังมี ประเพณีการทำบุญเดือนสิบนะคะ เป็นการอุทิศส่วนกุศลให้กับบรรพบุรุษนะคะ ทางด้านอาหารนะคะ อาหารของทางภาคใต้นะคะ ก็จะมีแกงไตปลา คั่วกลิ้งนะคะ มีผัดสตอ กุ้งนะคะ ค่ะเรามาดูขนบธรรมเนียมประเพณีของภาคกลางบ้างนะคะ ภูมิศาสตร์ของภาคกลางนะคะ ก็จะเป็นที่ราบลุ่มนะคะ น้ำท่วมได้ง่ายนะคะ ในการลักษณะสร้างบ้านเรือนของภาคกลางนะคะ ก็จะมีการสร้างบ้านเรือนที่ ใต้ถุนบ้านยกสูงขึ้นนะคะ นอกจากนี้นะคะยังมีประเพณีการแข่งเรือนะคะ ในฤดูที่น้ำหลากนะคะ เพื่อไม่ให้ชาวบ้านนั้นเบื่อหน่ายนะคะ ก็ได้มีการจัดการแข่งเรือขึ้นเพื่อความสนุกสนาน เพื่อความสามัคคีของคน ที่เป็นฝีพายในการแข่งเรือนะคะ อาศัยความสามัคคีจึงจะ พายเรือได้ชนะนะคะ นอกจากนี้นะคะยังมีประเพณีการตักบาตรดอกไม้นะคะ ชาวบ้านก็จะนำดอกไม้ต่างๆนะคะ ที่เป็นเง่าเป็นกอมาตักบาตรดอกไม้นะคะ เพื่อการเป็นการบูชาพระพุทธเจ้านะคะ นอกจากนี้ค่ะยังมีประเพณีรับบัวนะคะ ก็จะนำ องค์หลวงพ่อโตนะคะมาประดิษฐานไว้ที่เรือนะคะ แล้วก็ให้ คนในชุมชนนะคะ ได้โยนบัวมายังเรือของหลวงพ่อโตนะคะ ความเชื่อนะคะ เมื่อ ได้ โยนบัวมาที่เรือสำเร็จนะคะ การอธิษฐานการอธิษฐานของชาวบ้านที่ ได้ร่วมในประเพณีการ รับบัวนี้นะคะ ก็จะสำเร็จผลนะคะ นอกจากนี้นะคะ อาหารของภาคกลางนะคะ ก็มีหลากหลายชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ต้มยำนะคะ แกงเผ็ดแกงพะแนงนะคะ เป็นอาหารที่น่าอร่อยมากเลยค่ะ ขนบธรรมเนียมประเพณี และวัฒนธรรมของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ หรือภาคอีสานเรานะคะ ก็จะมีภูมิประเทศที่เป็น ที่ราบสูงนะคะ มีพื้นที่ที่ค่อนข้างแห้งแล้งนะคะ ส่วนการสร้างบ้านเรือนนะคะ ก็จะมีการสร้างบ้านเรือนที่โล่งโปร่งนะคะ มีระเบียงที่รับลมโกรกได้สบายนะคะ ไม่นิยมสร้างแบบที่มิดชิดนะคะ ส่วนประเพณีต่างๆนะคะ ก็จะมีประเพณีบุญบั้งไฟนะคะ เป็นการทำขึ้นเพื่อเป็นการขอฝนนะคะ ในภาคอีสานเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างแห้งแล้งนะคะ อีกประเพณีนึงนะคะ เป็นบุญมหาชาตินะคะ บุญพเวทนะคะ เป็น บุญมหาชาติที่เป็นการบำเพ็ญบุญของพระเวสสันดรนะคะ ที่เป็นการทำความดีอย่างยิ่งยวดนะคะ โดยภาคอีสานเนี่ยจะ นิยมนะคะ นำมาเป็นประเพณีนะคะ เพื่ออนุรักษ์เป็นวัฒนธรรมไว้นะคะ นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีอาหารทางภาคอีสานนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ลาบน้ำตกนะคะ ส้มตำหรือเป็นแกงเป็นอ่อมอะไรต่างๆนะคะ สำหรับชั่วโมงนี้นะคะ คุณครูขอขอบคุณเด็กๆนะคะ ที่ได้เข้ามาฟังในบทเรียนออนไลน์ในวันนี้นะคะ คุณครูหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเด็กๆนะคะ จะสามารถบอกเล่าถึงขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรม ของคนในชุมชนได้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ